ไป จะพาไปชม งาน ต่อเติม ห้อง ห้องครัวกับห้องซักล้างด้านหลัง เข้ามาด้านใน ก็จะเป็น บันไดขึ้น ชั้นสอง เดี๋ยวพาไปดูตรงชั้นสองนะคะ บนข้างในนี้ก็ ช่างก็ติดแอร์ ในห้องนอนแต่ละห้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับติดตั้งประตู งานประตูทุกห้อง เสร็จ งานห้องน้ำ ฝักบัว อ่างล้างหน้า สวยๆพร้อมลิ้นชัก โซนนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องแต่งตัว แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำ ให้ดู ห้องน้ำสวยๆ ติดชักโครกติดฝักบัวแล้ว นี่นะ ติดต่องานสร้างบ้านนะคะ หรือว่างานต่อเติม ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก ห้า ห้า เบอร์คุณธนกรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมก่อน ชมระเบียงด้านหน้า อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้าตัวบ้าน โอเค สวยๆ ปิดประตูไว้ก่อน ป้องกันฝุ่น ไป เราจะพาไปชมนะคะ ที่เขามุงหลังคา งาน ห้องครัวห้องซักล้าง เดี๋ยว อนุญาตเปิด กระจกก่อน อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือปิด ก่อนตรงนี้ถ้าหมุนลงนี่จะเป็นการปิด แต่ถ้าหมุนขึ้นอย่างนี้ก็คือเปิด นี่จ้ะ ก็จะดันออกไป
ประตู
เนี่ย
อ่านี่แหละสองอย่างนี่แหละที่เขาเป็นงานก็อยู่ที่สองอย่างนี่แหละ
ค่ะ โอเค
แล้วถ้าเกิดเขามาท